สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนครับ โอ้โห ต้อนรับปีใหม่กันด้วย การเปิดปืนระดับ Legend อ่ะไม่ใช่ ระดับ Mythic นะครับ ของปืน MK2 นะครับ เป็นไง โคตรเท่ แล้วก็ตัวละครเนี้ย แขนเป็นแบบลาวาฮะ โอ้ my god เจอกันแน่นอนครับ ไม่เจอหรอกตอนนี้แหละ <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคน มีใครไปเที่ยวแล้วก็มีใครเล่นเกมแบบข้ามปีบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมมีคำถามสำหรับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็อยากจะถามว่าช่วงเขาดาวเนี่ยทำอะไรกันบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมข้ามปี หรือว่าจะเที่ยวข้ามปีหรือดื่มข้ามปีอะไรก็ตามนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยไปไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็กดไลค์ให้ผมจนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ไลค์ด้วยนะครับ <laughs> หยอกหยอกโอ้ถ้าถึงก็ดีนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมรอมานานเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นการสุ่มนะครับ ปืนระดับ Mythic อีกแล้วนะครับ มาแล้วฮะ ซึ่งกระบอกแรกก็จะเป็นเฟนิกซ์ใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นนี่ครับผม มาฮะแม่ทุกคนอลังการงานเสริง <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็เติม ซี พี ไปแบบกระหน่ำมากนะ เพราะว่าเมื่อวานผมมีจิกบ้างอะไรบ้างนะครับ <laughs> เงินเหลือจากฉลองนิดนึงก็มาเติมนะฮะ ตอนนี้ก็ สามหมื่นสองพันสี่สิบเอ็ด ซี พี เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าผมเนี่ยสามารถเปิดได้ จริงๆก็เปิดได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมสามารถอัปเกรดปืนเนี่ยให้มันแบบอยู่ในระดับสุดๆ หรือว่าเอฟเฟกต์สุดๆ ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องมาลองดูกัน ไปครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในวันนี้นะครับ ผมก็เปิดกันเลยดีกว่าครับ ไปฮะ อย่างแรกก็ยี่สิบ ซี พี ไป รอบแรกได้มาเป็นปืนที่หยุดเลยนะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห ทุกคนคือผมบอกได้เลยว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับที่อยู่ในนี้เนี่ยคือ rare หมดเลย อันนี้ก็เป็นอะไรวะเนี่ยระเบิดหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันดูคล้ายกับระเบิดในโหมด Battle Royale มากนะครับ ที่มันจะระเบิดหนึ่งครั้งตุ้ม แล้วก็มันจะมีระเบิดสะเก็ดออกมาอีกประมาณ สี่ถึงห้า ลูกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองไปดูกันนะครับ น่าจะใช่แหละ แต่ผมไม่เคยอ่านชื่อไง <laughs> ผมก็เลยไม่รู้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นรถถังครับ โอ้โห กดเปิดไปยังไม่ได้อธิบายเลย อันนี้เป็นรถถังแบบโหเหมือนรถถังกันความร้อนอะไรสักอย่างนะครับ ดูเท่ดีเหมือนกันนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นปืนนะครับ ไอ ซี อาร์ หนึ่ง ซึ่ง ไอ ซี อาร์ หนึ่ง กระบอกนี้นะครับ เป็น ไอ ซี อาร์ หนึ่ง ระดับแบบ Epic นะครับ ที่ไม่ได้มีเอ่อเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีลวดลายที่คล้ายกับปืน MK2 ระดับ Mythic นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Calling Card นะครับดูเท่อยู่นะ rare อยู่เหมือนกันครับทุกคน ต่อไปจะเป็น backpack ครับ กระเป๋านั่นเอง เฮ้ย เอาดิ เหมือนแบบอะไรสักอย่าง เออ เหมือนอยู่นอกโลกอะทุกคน ต่อไปเป็น charm ครับ โหระระดับ Legendary นะครับ คือเท่มากอะเหมือนมีเออผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าไอเนี่ยไอก้อนเพชรเพชรเนี่ยมันคืออะไร มันไม่ใช่อุกกาบาตหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขวานครับ รูปแบบขวานที่แบบมาแปลกจัง อันต่อไปครับก็จะเป็นท่าทางครับ อันนี้ผมก็ดูมาแล้วแหละ ก็มีการแบบเหมือนจะถือแต่ว่ามีหลบบ้างอะไรบ้างนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวละครครับ โอ้โห ดูตรงนี้มันดูชัดไปหน่อยดูแบบนี้ดีกว่าผมว่าเท่กว่านะครับดูดิโหตรงแขนนี่แบบเฮ้ยมีตัวละครตัวแรกนะเนี่ยที่มีเอฟเฟกต์แบบนี้อ่ะขนาดตัวละครระดับ Legendary ตัวก่อนหน้านี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรเลยนะมีแต่แบบกล่องแค่นั้นแหละกล่องใน บี อาร์ จะเปลี่ยนสีแต่อันนี้แบบเท่กว่าเยอะเลยโหเท่จัดอ่ะสุดท้ายก็จะเป็นปืนนะครับก็นี่แหละครับ MK2 ฮะวันนี้เราจะต้องไปรีวิวแล้วก็ไปเล่นกันแน่นอนครับทุกคนโอเคเปิดต่อเลยพูดมาเยอะแล้ว <laughs> รอบที่สองก็หกสิบ ซี พี นะครับโอเคได้ชามมาครับรอบต่อไปก็เก้าสิบครับทุกคนเก้าสิบจ้า <laughs> ยังไงผมก็เหมาอยู่แล้วแหละผมอยากได้ทั้งหมดเลยในเนี้ยโอเคตอนนี้ก็ได้ ไอ ซี อาร์ หนึ่ง มาแล้วครับเป็นไงโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวจุดแจ๊ดต่อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซี พี ครับไหลไปต่อขอละได้ปืนผมก็หยุดเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหได้แทงครับโอเคสามร้อยเก้าสิบแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เสียเยอะนะมันมันไม่ได้แพงมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับขนาดอยู่ในกล่องระดับ Mythic นะครับแต่ว่ามันมีของเยอะกว่านั่นเองนะครับอาจจะเสีย ซี พี เยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละตอนนี้ก็หกร้อยแปดสิบแล้วนะครับกระเป๋า <laughs> แน่นอนนะครับเหมาครับเหมาตลอดโอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับต่อไปต่อไป โอเคต่อไปนี่มีลุ้นครับผมบอกเลยว่ามีลุ้น หนึ่งพันเก้าร้อย ครับไป มีลุ้นบอกเลยมีลุ้นเอ้าไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วแหละ ทุกคนลองเดาดิทุกคนคิดว่าจะได้ตัวละครก่อนหรือว่าปืนก่อนให้คอมเมนต์ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไปครับ สามพันสามร้อย โอ้ my god โอ้โหได้ปืนว่ะอ๋ออยากจะหยุดแต่ก็อยากได้ตัวละครโอ้ความโลภครอบงำสุดยอดไปเลยเพื่อนไปยาวไป แหม โอ้โห โคตรแลโอ้ my god โอ้โหสวยมาก ทุกคนผมไม่เคยเปิดอะไรสวยขนาดนี้มาก่อนคือเฟเนกอะผมคิดว่ามันสวยเลยนะแต่อันนี้มันเท่กว่าเยอะเลยเว้ยโอเคตัวละครต่อเลยแล้วกันครับ สี่พันเจ็ดร้อย แม่เจ้า โอเคตัวละครนี้ครับ แหมเป็นไงหล่อจัด หล่อจัดจัดอุ้ยเท่จริงครับทุกคน ทำไมมันเท่อะไรขนาดนี้วะเนี่ยส่วนที่หนึ่งเสร็จสมบูรณ์โอเคปะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดปืนกันเลยดีกว่าครับโดยก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับเวลาเราอัปเกรดนะครับทุกคนก็ถ้าเลเวลหนึ่งเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้แล้วมันจะเป็นสติกเกอร์พิเศษนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นั่นเองนะครับซึ่ง เอมันก็ดูแบบธรรมดาอยู่นะต่อไปเลเวลที่สองครับอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนยิงนั่นเองนะครับก็มีแสงปากกระบอกปืนนะครับเป็นสีแบบนี้เลยนะครับเลเวลสามก็จะเป็น อ๋อเอฟเฟกต์ตอนตายโอ้โหเท่อยู่นะเท่อยู่นะ ปูมโอ้โหเป็นไงเลเวลสี่ครับเลเวลสี่จะเป็นเรื่องของ skin อุปกรณ์แต่งปืนนั่นเองนะครับก็ดูเท่อยู่นะครับมันดูยังไงวะ <laughs> ทุกคนดูผ่านท้ายดิ งองอยังไงก็ไม่รู้ โอเค ต่อไปก็เลเวลห้าครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็น charm ครับ แต่ว่าดูไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้อัปเกรดแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับ เลเวลหกครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เอฟเฟกต์ตอนยิงก็ตอนแรกจะเป็นรูปแบบไฟแฉกแฉกนะครับ แต่ว่าเลเวลหกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจะเป็นไฟฟ้าแล้วมีวงกว้างมากขึ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงปืนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ ต่อไปเลเวลเจ็ดครับ อันนี้แหละผมดูจากต่างชาติมาเว้ย คือมันโคตรอลังการอะทุกคนดูดิ มันอลังการเกิน โอ้โห ยิงไปแล้วมีลายตา ดูดิ <laughs> สุดจัดจัด ต่อไปเลเวลแปดนะครับ เลเวลแปด โอ้โห อะไรวะน่ะ <laughs> skin อุปกรณ์แต่งปืนนะครับ ก็ครบครันเช่นเคยครับ แต่จริงๆแล้วใจผมเนี่ยก็อยากจะได้ถึงแค่เลเวลเจ็ดแล้วเท่านั้นแหละทุกคน เพราะว่าผมอยากได้เอฟเฟกต์นี้เว้ย คือโคตรอยากได้ โคตรแห่งโคตรความอยากได้เลย เอาเป็นว่าเราไปเปิดการ์ดกันก่อนเลยดีกว่าครับทุกคน โดยการอัปเกรดนะครับ ก็ต้องมาซื้อบัตรแบบนี้นะครับ แล้วก็สุ่มดูว่าเราเนี่ยจะได้แบบไหนนะครับ คือบัตรมันก็จะมีให้สุ่มแบบ แปดสิบ ห้าสิบ สี่สิบ ไปจนถึง สิบ นะครับ เพราะว่าการอัปเกรดปืนแต่ละครั้งเนี่ยมันจะใช้แต้มบัตรนี้เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ โอเคปะไปครับ เปิด สิบ กล่องกันเลยดีกว่าครับ ขอได้ แปดสิบ เถอะ ขอร้อง แปดสิบ โอ้โห อยู่แต่ข้างล่าง What the fuck Oh my god โอ้ แปดสิบ จริงๆด้วยครับ ได้ สิบแปด อัน <laughs> Oh my god ขออันดีๆสักหน่อยเถอะ ไม่อยากจะเสีย ซี พี เยอะ ขอร้อง ไป บน บนไปหน่อย บนอีก สามสิบ ได้หนึ่งว่ะ โอ้โห ข้างล่างหมดเลย แม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ผมต้องเอาเรื่อยๆครับ ขึ้นไป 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 ข้างบนอ่ะ เฮ้ย โอ้ สามสิบ อันเดียว โอ้ย ไม่นะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดก่อนดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ผมมี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ การ์ดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่พอจนถึงเลเวลเจ็ดแน่เลยอะเลเวลหนึ่งครับ อัปเกรดไป เลเวลสอง หนึ่งร้อย เลเวลสอง หนึ่งร้อย ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ถึงหรือเปล่านะ เลเวลสาม สองร้อยสี่สิบ ครับ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก โอเค อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ยิงนั่นเอง เลเวลสี่ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เป็น skin ของแต่งครับ แต่ผมบอกไปก่อนเลยนะครับว่าคือเราเปิดเนี่ย ดูดิ บางอันมันก็น้อย บางอันมันก็เยอะนะครับทุกคน แต่ว่าเราไม่สามารถข้ามได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย โอเค หก เอ้ย ทำไมหกน้อยจังอะ <laughs> หก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เจ็ดนี่แหละ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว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 เจ็ดแค่สองร้อยห้าสิบ โอ้ จักร โอ้เรียบร้อยเลเวลแปดอะหกร้อยสี่สิบโอ้โหผมไม่หยุดหรอกครับ หกร้อยสี่สิบใช่ไหมได้ได้เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะได้ของดีอัปเกรดให้สุดเว้ยไป ไปให้สุด ไปให้สุดครับ เอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ my god สวยงาม เอ้ยแต่ผมอยากเปิดให้มันครบหนึ่งร้อยว่ะแปดสิบแล้วอีกสองรอบปะเปิดเก็บไว้เผื่อการ์ด เอ๊ะเดี๋ยวนะ การ์ดมันจะเก็บได้ปะวะอ๋อการ์ดเก็บได้ครับโอเคการ์ดไม่มีการหมดอายุนะเอาเป็นว่าผมสุ่มหนึ่งร้อยครั้งเพื่อที่เราจะได้แบบอีกรอบเดียวนะครับเพื่อที่เราจะได้การ์ดมาเก็บสะสมนั่นเองนะครับก็เก็บไว้ดีกว่าเผื่อมีวันข้างหน้านะครับไหนๆเราก็เปิดไปแล้วข้างบนดีเฮ้ยโอ้โหส่งท้ายกันก็โอ้โห เกิน โอเคไม่เป็นไรครับน่าจะห้าร้อยหรือเปล่าถ้าหนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบครับโอเคก็เก็บมาละกันเปิดครบหนึ่งร้อยเลยครับเราไปอัปเกรดกันหน่อยดีกว่าให้มันเป็นเลเวลแปดนะครับตอนนี้ผมมีแปดร้อยหกสิบเปิดอีกหกร้อยสี่สิบครับโอเคตันครับผมทุกคน ตันเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมไปตั้งค่ากันหน่อยดีกว่ามันจะมีแสงปากกระบอกปืนอะไรด้วยนะครับมันจะมีอยู่สองแสงใช่ไหมทุกคนดูดิและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นไฟฟ้านะครับเอาเอาเป็นว่าเอาแลไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไงใครก็อยากจะดูแลมากกว่านะครับเอ้ยแต่นี่ทำไมมันมีสองอย่างวะอ๋อไม่เหมือนกันครับโอเคผมเอาอันนี้เลยดีกว่าแล้วก็ชามนะครับอ๋อเป็นแบบนี้ครับผมทุกคนเห็นปะที่ผมคิดว่าอันนี้เท่กว่าวะ ไม่เคยคิดแบบผมบ้างสองอันนี้ทุกคนคิดว่าอันไหนเท่กว่ากันครับผมคิดว่าอันนี้เท่กว่าเพราะว่ามันมีแบบแสงไฟฟ้าดูดจากข้างล่างลงมาอะไรประมาณเนี้ยผมว่าเท่กว่าแต่ มันได้จากปืนแรงไงเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วก็สติกเกอร์นะครับก็เป็นแบบนี้ผมจะติดสติกเกอร์ของมันนี่แหละมันมีให้ติดก็ติดไปโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราใส่ตัวละครกันก่อนเลยดีกว่าครับมีอะไรเราใส่ให้หมดครับนี่ฮะส่วนกระเป๋าก็นี่ครับ <laughs> ใส่ทุกอย่างที่เป็นเซตของมันเลยแล้วกันนะครับ โห สุดเกินผมต้องใส่อะไรที่มันเป็นเซตลาวาบ้างดีกว่าอันนี้ก็เซตลาวาครับโอ้โหหนาวแล้วเราก็ร้อนกันบ้างครับปืนไฟครับผม <laughs> ปูระเบิดควายระเบิดไฟครับ แล้วก็อะไรต่ออีกแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเอา MK2 นี่แหละแล้วผมจะลองเซตนะครับโดยการที่ผมจะเซตเป็นอย่างธรรมดาก่อนละกันนะครับเอาธรรมดาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะไปดูนะครับว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงบ้างเนาะก็อันนี้เป็นอันนี้ละกันโอเคก็ประมาณนี้เอ้ยทุกคนแล้วผมได้อะไรอ่ะยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลจากการที่อาวุธอ๋อเหมือนจะมีอาวุธหรือเปล่าเอ้ยผมได้แบบอ๋ออะไรอ่ะเป็นกรอบรูปมาด้วยครับทุกคนปะเดี๋ยวลองไปติดให้หมดเลย รีวิวของจริงโคตรนานเลยวันนี้อ๋อนี่ครับผมทุกคนสวยอยู่นะสวยอยู่นะโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบดูนะครับว่าการยิงเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับโดยการที่เดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกนะครับให้สุดเลยละกันนะครับป่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับ ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ย ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคมาครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมจะไม่ได้แบบมารีวิวตัวปืนนะครับ ถ้ารีวิวตัวปืนเนี่ยก็จะแบบยิงสองนัดสามนัดตายอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่พูดดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าผมจะมาดูเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้จะเป็นกระบอกที่สองนะครับที่ผมแต่งอ่าปากกระบอกปืนแล้วก็เอฟเฟกต์การตายเนี่ยคนละแบบนะครับ อันนี้จะเป็นกระบอกแรกนะโดยทุกคนสังเกตดูตัวปืนนะครับคือตัวปืนเนี่ยเหมือนกันแน่นอนครับ แล้วก็เวลาขยับทุกคนเห็นไหม อุกกาบาตในตัวปืนเนี่ยก็จะมีการแบบ delay นิดนึงนะ เหมือนจะตามตามอ่ะ เออ เท่เหมือนกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวลองยิงเลยดีกว่าครับ เอ้ย เอาว่ะ อันนี้เอฟเฟกต์ตอนตายนะครับ เท่มากเหมือนกัน เดี๋ยวลองอยู่ห่างๆดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มันจะมีอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนเป็นอุกกาบาตติดตัวไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองยิงแบบไกลๆ โอ้โห เท่อยู่นะ เท่จริงครับทุกคน แล้วมันจะมีเสียงเนี่ย ทุกคนได้ยินปะเออ มันคือเสียงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้สาม kill ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน เอ้ยสอง kill ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ โอเค ยิงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ากี่ kill นะครับที่ตัวปืนเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วเราจะมาดูเอฟเฟกต์แบบระดับเลเวลเจ็ดนะครับ ในตอนที่ปืนมันเปลี่ยนไปแล้วกัน โอเค มีเสียงด้วยนะ มันมีเสียงตอนที่เรายิงตายอ่ะ มันจะเป็นเสียงแบบนักรบอะไรประมาณเนี้ย เท่มากๆครับทุกคน โอเค เฮ้ย เหมือนว่าทุกคนสังเกตปืนไหมครับ คือปืนเนี่ยมันเหมือนจะมีแบบแสงเดินผ่านแบบเร็วขึ้นนะครับ ดูดิ แล้วทุกคนอย่าแปลกใจนะครับ เวลาที่ยิงไปเนี่ยมันจะไม่มีแสงปากกระบอกปืนนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็รอดูแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ ป้อม อ้าว เปลี่ยนเลยครับผม คือตอนนี้สีปืนเปลี่ยนเลยครับ แล้วก็อุกกาบาตในปืนก็เปลี่ยนสีไปด้วยครับ เอาว่ะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเปลี่ยนไปอีกเท่าไหร่นะครับ ถ้าเลเวลห้าเนี่ยสีไฟจะเริ่มเร็วขึ้น แล้วก็เลเวลหกจะเปลี่ยนสีนะครับ โอเค อันนี้ kill ไปเจ็ด kill แล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ป้อม อ้าว เย็ดเค มีเสียงด้วยครับ เลเวลแปด โอ้โห แล้วอุกกาบาตมันดูแบบสว่างมากขึ้นแบบสว่างมากๆอ่ะ โอ้โห แต่ว่าแสงปากกระบอกปืนยังไม่ออกเลยนะครับอุ้ยแต่มันสว่างมากเลยนะ เวลาเล่นจริงๆมันจะแสบตาไหมเนี่ย เดี๋ยวลอง kill สักสิบห้าตัวดูแล้วกันนะครับ ดูว่ามันจะเปลี่ยนอะไรไปมากมายกว่านี้หรือเปล่า ตัวสิบสี่ไม่มีครับ เดี๋ยวลองดูตัวสุดท้ายนะครับ อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว อ้อม เอ้ยเลเวลสิบเอ้ยตอนสิบห้ามีเสียงครับแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคน ก็สวยประมาณนี้แหละแล้วมันมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวเราไปเอาอีกเลเวลหนึ่งเลยแล้วกันนะครับก็คือเลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับเป็นเอฟเฟกต์เนาะแต่ผมงงตรงที่ว่าแสงปากกระบอกปืนมันไม่มีเว้ยทุกคนดูดิมันไม่มีจริงๆครับผมไม่ได้สนแสงปากกระบอกปืนเว้ยผมสนตรงนี้ทุกคนดูตูม โอ้โห my god เกินไปหรือเปล่าไหนลองลองแบบใกล้ๆดูไหมทุกคนลองแบบใกล้ๆดู โอ้ my god อะไรวะน่าแต่ว่าสีปืนเนี่ยก็ได้แค่นี้แหละนะครับทุกคน โอ้โห โอเคครับผมทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละทุกคนถือว่าสวยมากเหมือนกันนะครับทุกคนดูดิแสงมันแบบเกินไปปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นใน rank ดูนะครับแล้วจะมาดูกันว่าไปเล่นใน rank นะมันจะดีแค่ไหนแต่ว่าผมขอปรับแต่งของแต่งปืนนิดนึงนะครับหน้าตาปืนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับทุกคนแล้วเวลาวิ่งเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยดูดิ เนี่ย <laughs> โอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคไปครับทุกคนก็อันนี้จะเป็นทีม deathmatch นะครับเรามาดูกันว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ผมขอแบบ อ่าเล่นแบบไม่ทรงไม่สอนอะไรก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้มารีวิวแล้วก็มาเล่น เฮ้ยอะไรวะหน้าตัววาร์ปวะ เฮ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะทุกคน คือมันหวาดเสียวเหมือนกันนะ เหมือนผมไม่ได้เล่น เอ็ม เค สอง ไม่ได้เล่น MK ทู อ่ะตอนเนี้ยคือผมรู้สึกว่า feel มันเป็นปืนอื่นไปเลยอ่ะอะไรครับเนี่ยผมงงว่ะ โอเคได้อยู่ความแรงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็เป็น MK ทู แหละและปืน MK ทู ก็เป็นปืนที่ดีเหมือนกันแนวในช่วงนี้นะแต่ผมอาจจะต้องฝึกเพราะว่า รูปแบบการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือผมงงว่ะตอนนี้ผมงงจริงๆนะแล้วอย่างที่บอกไปครับแสงปากกระบอกปืนมาแล้วครับทุกคน แสงปากกระบอกปืนมาเรียบร้อยครับ แล้วทำให้ผมเล็งยากมากขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆทุกคนทำไมมันดูยากวะเนี่ย โอเค เอาว่ะเอาว่ะไฟเริ่มเรื่อนเร็วเลยครับเพราะว่ามีเสียงปืนเอา สวยงามเพื่อน โอ้ยเดี๋ยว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 เอาไม่ทัน โอเคตอนนี้ก็ สิบห้าต่อแปดนะครับโอ้โหตานี้ดูเหมือนว่าจะเร็วนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับและกระสุนของผมเหลือแค่สิบสามนัดครับคือของแต่งผมไม่ได้ใส่แมกกาซีนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ขอไปปรับแต่งของแต่งเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคให้ทุกคนเนาะ อุ๊ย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  อันตราย อันตราย ใจเย็นๆ ขอเอาทุกดอก ไป เฮ้ย เอ้า <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค ปืนเปลี่ยนแสงเลยครับทุกคน เอาเลือดตอนนี้เหลือสองนัด ไม่ทันครับ ฆ่าตัวตายเถอะอย่างเงี้ย โอเค ผมยังไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะ คือผมไม่กล้าบู๊ว่าตอนวิ่งทำไมผมรู้สึกแปลกๆวะ จริงๆทุกคนคือผมรู้สึกแปลกๆจริงๆนะ เออมาดิ โอ้โห มาแล้วเว้ย โอ้โห my god ปืนเปลี่ยนสีไปแล้วจ้า เออมาดิ อีกนิดเดียว ใครตายมีดุ้งอะ เจอปืนกระบอกเนี้ย อุ้ย ยากแล้วจังหวะนี้ต้องเล่นเหลี่ยมหน่อยแล้วกัน โอเค บอกแล้ว เอ้ย โอ้โห มีอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้สามสิบเอ็ดแล้วอ่ะเนี่ย โคตรเร็วเลย เฮ้ย ผมฆ่าสิบ ฆ่าสิบตายหนึ่งนะ จริงๆอ่ะ ผมฆ่าตัวตายไปรอบหนึ่งไง ไม่ได้ถ่วงทีมเว้ย เป็นไงล่ะ ปืนแรงไม่แรงอ่ะ แรงอยู่แล้ว รีวิวไปแล้ว แต่ skin นี่สิ โคตรแสบตาเลย <laughs> จังหวะนี้ แสบตาจริงๆทุกคน แล้วผมจะไปยิงตรงไหนดีวะเนี่ย โอ้เพื่อนเราก็บู๊จัด ผมยิงไม่ทันเลย ขึ้นไป โอ้ยเพื่อนรอกันบ้าง สามสิบแปดแล้ววะเนี่ย อยู่ไหนกันหมดวะ เอ้าเจอละ เรียบร้อย โอ้โห สวยมากอะ เอฟเฟกต์สวยจริง เอ้ย สวยมาก เอ้ย เอาชิบหายละ โอ้ เอฟเฟกต์สวยจัด ใครตายกับปืนผมนี่ ต้องขอบคุณนะเนี่ย <laughs> สวยเกิน โอ้ my god สี่สิบเอ็ด ไปแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ มาวะ มาดิครับ เดี๋ยวผมขอไปฝึกกับ skin นะ คือปืนอะผมถนัดโคตรๆเลยเว้ยทุกคน อันนี้ผมบอกจริงนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ถนัดกับ skin ปืนเว้ย แสบตาด้วยเวลาวิ่งก็แปลกๆด้วย อันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะ ผมน่าจะต้องฝึกให้มันชินกับปืนก่อนอะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวจะมาสอนเรื่องของแต่งแล้วก็วิธีการเล่นด้วยนะครับ เอ้า เอ้า เป็นไงล่ะครับ สุดจัด โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละทุกคน เดี๋ยวไว้มาเจอการสอนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อ บ๊ายบาย